สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับน้องๆ สู่สื่อเสริมทักษะการเรียนรู้ปฐมวัย ชุดฝึกหัดอ่านสนุก การประสมคำกับพี่เอมสอนภาษา พี่เอมจะพาน้องๆ ไปเรียนรู้อะไรบ้าง มาติดตามกันเลยนะครับ วันนี้พี่เอมจะพาน้องๆ มาทำความรู้จักกับวรรณยุกต์กันครับ วรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา น้องๆ มาออกเสียงตามพี่เอมกันนะครับ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา น้องๆ ครับ มาดูการเขียนวรรณยุกต์ที่ถูกต้องกันนะครับ ไม้เอก เริ่มต้นด้วยการเขียนแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปเรามาเริ่มเขียนไม้โทกันนะครับ เริ่มต้นด้วย ตัวต่อไป ไม้ตรี เขียนแบบนี้นะครับ และวรรณยุกต์ตัวสุดท้ายคือ ไม้จัตวา เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้น้องๆ สามารถเขียนวรรณยุกต์ได้ถูกต้องแล้ว อย่าลืมนะครับว่าวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำที่มีวรรณยุกต์ไม้เอกประสมอยู่นะครับ พร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลย